สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่วยดูฟาร์มรักพาทุกท่านมา เยี่ยมชมต้นไม้ซึ่งปลูกไว้ให้กับลูกสาว จำนวนสองร้อยกว่าต้น พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของภรรยา ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ ในหมู่บ้านแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่ราบลุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกมามากน้ำก็จะท่วมตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อปีที่แล้ว เราก็เลยได้ใช้ รถไถใหญ่มาดันดิน จากที่ล่างนี้มาทำเป็นคันดิน นี่อยู่ประมาณราวๆ สี่ถึงหก เมตร แล้วก็เมื่อดันเสร็จแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะปลูกต้นไม้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ก็มันเป็นพื้นที่ใจกลางหมู่บ้านแล้วเนี่ยจะปลูกต้นไม้ เหมาะสมไหม ในส่วนของเราเองเนี่ยเนื่องจากว่า พื้นที่ที่ติดกับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ มีการปลูกต้นไม้แล้วก็มีต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นในส่วนของเราเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจ ที่จะปลูกต้นไม้ฝั่งที่ติดกับพื้นที่ของชาวบ้านโดยที่พื้นที่ของชาวบ้านตรงนี้ก็มีการปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกไผ่ด้วยเพราะนั้นในเมื่อสองฝั่งเป็นพื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ เราก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกฝั่งนี้เป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราใช้รถไถดันดินประมาณ สี่ถึงหก เมตร เราก็ตัดสินใจที่จะนำต้นไม้มาปลูกไว้ สามแถวด้วยกัน ซึ่งต้นไม้หลักๆที่เราเลือกก็คือ จะเป็นไม้ สักไม้แดง ไม้พยุงแล้วก็ไม้ยางนา ซึ่งก็จะปลูกไว้สามแถว ก็ระยะการปลูกก็จะอยู่ที่สองคูณสองเมตร เหตุผลที่เราเลือกปลูกสองคูณสองเมตรนี่ก็เนื่องจากว่า ในอนาคต เราอาจจะต้อง เอ่อเลือกไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งเอาไว้แล้วไม้บางต้นนี่ก็อาจจะทำเป็นไม้ล้อมหรือไม่ก็อาจจะเป็น ไม้ที่เรา จำเป็นต้องเอาไปใช้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคน ก็ สังเกตดูพื้นที่ของตัวเองว่าควรจะปลูกขนาดไหน แต่ว่าในส่วนของเราเนี่ย พื้นที่จำนวนสองไร่หลังจากที่ดันคันดิน ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก เมตรเราก็ตัดสินใจปลูกต้นไม้ทันที เอ่อ เมื่อ กลางฤดูฝนที่แล้ว กับถึงปัจจุบันเนี่ยระยะเวลาการปลูกก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งปี น่าจะประมาณหนึ่งปีสองเดือนประมาณนี้ ซึ่งหลังจากที่ปลูกเราก็จะมา ดู เฉยๆเราก็ไม่ได้ ตัดหญ้า ก็คือปล่อยไว้เลย ก็คือให้ธรรมชาติดูแล ซึ่งระยะเวลาผ่านไปเนี่ยทุกท่านจะพบว่าต้นไม้โตมาก เนี่ยบางต้นเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ เกือบประมาณ หนึ่งเมตรได้ เนี่ยโดยเฉพาะต้นยางนา และก็ต้นไม้แดงบางต้นก็สูงมากนี่ ซึ่งก็ ไม่น่าเชื่อครับว่าต้นไม้เหล่านี้นี่ เติบโตไวมาก อาจจะเป็นไปได้ว่า คันดิน ตรงนี้เป็นคันดินที่เราได้ไถดินก็คือหน้าดิน จากสวนเนี่ย มากองเอาไว้ ดินตรงนี้อาจจะมีแร่ธาตุมากเพราะว่าเป็น หน้าดิน ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้เอาต้นไม้มาซ่อมประมาณสิบต้นก็คือ ก็มีบางต้นตายเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วจะไม่ตายก็เอาต้นไม้มาซ่อมแซม ก็ประมาณราวๆสิบต้นเพราะนั้นพื้นที่ประมาณ ขนาดนี้ ปลูกได้ ราวๆสองร้อยกว่าต้นเนี่ยถ้าดู เปอร์เซ็นต์ของการรอดเนี่ย น่าจะอยู่ที่ราวๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ นี่ครับก็ ค่อนข้างที่จะโตมาก คิดว่าอีกสัก ราวๆสักเดือนสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวจะมา ตัดสางกิ่ง แล้วก็จะเริ่มตัดหญ้า เพื่อที่จะช่วยดูแล ช่วย ทำให้ต้นไม้นั้นพุ่งสูงขึ้นไวด้วย สาเหตุที่ตายนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่า <laughs> ก็พอดีพี่เขยเนี่ย ไปขออนุญาตตัดต้นไม้ บางชนิดบางต้นของสวนข้างบ้านก็ล้มทับมา ก็อาจจะไปทับต้นไม้บางต้น ก็ ตายไปบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ดูจากการเข้ามาสังเกตโดยละเอียดในวันนี้นี่พบว่าจำนวนของต้นไม้นี่เหลือ เกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็น ที่น่า ยินดีครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยพื้นที่เอาไว้แบบนี้ น้ำก็จะท่วมทุกปีใช้ประโยชน์ไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่าน้ำถ้าไม่ดี ก็พี่เขยก็จะเอาวัวมาปล่อยไว้ก็หญ้าก็จะขึ้น ก็วันนี้ เราหลังจากที่เราเลิกงานครับก็เลยได้พาครอบครัว พาลูกสาวมาดู ต้นไม้ของเขา ซึ่งก็เป็นต้นไม้ที่ปลูก ในพื้นที่ของภรรยา ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็จะติดกับพื้นที่ของพี่เขยด้วย ก็เราก็ปลูกแล้วเราก็ไม่ได้ รดน้ำแต่อย่างใดก็คือปล่อยให้ธรรมชาติ ปล่อยให้เทวดาช่วยดูแล แม้แต่หญ้าเราก็ไม่ได้ตัด ก็ไม่น่าเชื่อครับว่า วันนี้ เรา มาดูพัฒนาการของการเจริญเติบโตแล้วนี่ก็พบว่าเป็นที่น่ายินดี ก็คือ เติบโตไวมาก โดยเฉพาะต้นยางนา แล้วก็ต้นสักเนี่ยก็มีการเจริญเติบโตเป็นอย่างดี นี่ไม้แดงตรงนี้ครับ เนี่ยเราก็จะปลูกไว้สามแถว ความห่างจากรั้ว ของ พื้นที่ที่ติดกับชาวบ้านเนี่ยเราก็จะเว้นไว้ประมาณราวๆ สามถึงสี่ เมตรครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้สามแถวขยายออกมา เอ่อ หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมเราปลูกต้นไม้ ความห่างจากพื้นที่ของชาวบ้านเนี่ยอยู่ราวๆ สองถึงสาม เมตรนี่จะพอไหม เอ่อความจริงแล้วเนี่ย ถ้าพื้นที่ของชาวบ้านไม่ได้ปลูกต้นไม้ หรือไม่ได้ชอบต้นไม้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราอาจจะต้อง ทิ้ง ระยะความห่างของพื้นที่ของชาวบ้าน แล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้เนี่ยน่าจะอยู่ราวๆ ห้าถึงหก เมตร หรือถ้าเป็นไปได้ถ้ามีพื้นที่มากก็อยู่ที่ราวๆ แปด เมตรจะดีมาก แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่า พื้นที่ของชาวบ้านนั้นก็จะมีการปลูกไผ่ นี่แล้วก็จะปล่อยต้นไม้หลากหลาย ให้รก <laughs> ถ้าจะพูดไปก็คือปล่อยให้ต้นไม้มันเจริญเติบโต ไม่มีการดูแล เพราะนั้นเนี่ยในสวนของเราก็เลยได้ปลูกต้นไม้ คล้ายๆกับ เป็นการปลูกต้นไม้เพื่อให้เห็นเขตแดนของเราด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสังเกตดูดีๆ เราเลือกไม้ยางนา ซึ่งเป็นไม้ที่ค่อนข้างสูงตรง ก็มาปลูกไว้ตาม เขต ใกล้ๆกับพื้นที่ของชาวบ้าน เพื่อแข่งกับ ไม้ไผ่ ซึ่งเขาก็ปลูกเป็นแนวประชิด รั้วของพื้นที่ของเรา ก็ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย เรามีโครงการไว้ว่า เดี๋ยวเราจะดันดินเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง แล้วเราก็จะปลูกไม้ประดู่ ต้นมั่งมีต้นนางกวัก ซึ่งก็จะทำเป็น ไม้ล้อม ในอนาคต ซึ่งก็คงจะเป็น อีกระยะหนึ่งใกล้ๆเร็วนี้แหละก็คงจะเดี๋ยวเตรียมพื้นที่พร้อมเราก็จะลงปลูกไม้ ล้อมคาดไว้ว่า จะปลูกไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบปี ซึ่งก็จะเป็นโครงการที่เรา เตรียมทำเอาไว้เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยวางโครงการไว้ว่า เดี๋ยวเราจะทำเป็นพื้นที่ที่ปลูกไม้ล้อม ก็น่าจะเร็วๆนี้ เอ่อพื้นที่ตรงนี้นี่เราตั้งใจไว้ว่า เราจะปลูกต้นไม้ให้ให้กับลูกสาว อันที่จริงแล้วนี่สวนของเรามีอยู่สามที่ครับแต่ละที่เราก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะ แต่เนื่องจากว่า ถ้าเกิดว่า เราปล่อยพื้นที่ไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไร และที่สำคัญก็คือพื้นที่อีกสองแห่งนั้นเป็นพื้นที่ที่ผมได้ปลูก ต้นไม้ในขณะที่ลูกสาวยังเล็กอยู่แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราปลูกต้นไม้แล้วก็ลูกสาวนี่ ก็คือค่อนข้างที่จะรู้เรื่องแล้ว ค่อนข้างที่จะเข้าใจว่า ต้นไม้ตรงนี้เป็นต้นไม้ที่เขาร่วมปลูกแล้วก็ ร่วมที่จะรับรู้ว่าโอเคตรงนี้เป็นต้นไม้ของเขา ซึ่งก็เป็นต้นไม้ที่เขาร่วมปลูกด้วย นั้นก็จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับเขาเมื่อเปรียบเทียบว่า พื้นที่อีกสองแห่งที่เราปลูกต้นไม้เป็นจำนวนมากกับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ ลูกสาวเนี่ยก็จะมีความภาคภูมิใจมากกว่าอีกสองที่เพราะว่าเขามองว่าอีกสองที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของ อ่า ที่มีการปลูกต้นไม้โดยพ่อของเขา <laughs> แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เขา ช่วยปลูกด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็มีโอกาสดีครับก็ได้มาถ่ายพัฒนาการ แล้วก็มาดูพัฒนาการการเจริญเติบโตของต้นไม้ซึ่งปลูกไว้ให้กับลูกสาวครับก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมก็ คลิปต่อไปเราจะพาไปชมสวนที่ไหนหรือจะพาไปดูสวน ใครเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมถ้าเกิดว่าทุกท่านมี ข้อคอมเมนต์อยากจะร่วมแลกเปลี่ยนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเราตลอดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ